วันหนึ่ง พระองค์ตรัสถามพระอานนท์ว่า อานนท์ เธอนึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์ตอบว่าวันละ7 ครั้งพระพุทธเจ้าข้า
คอร์ส 26 เมษายน ถึง 7 พฤษภาคมค่ะ
พระองค์ตรัสว่ายังห่างมากอานนท์
ถ้าหากวันนี
บัด้นี้
หลับไหลไม่ตื่นขึ้
อันนี้
ตถาคตนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก
นมา พร้อมที่จะลาพร้อมไหมที่จะ
ขอถวายตัว
ถวายตัว
จากไ
เป็นลูกของ
เป็นลูกของ
ป
พระพุทธเจ้า
พระเจ้า
ชีวิตหนึ่งนั้นสั้นนัก
ใจของข้าพเจ้า
ใจของข้าพเจ้า
ไม่ได้
ได้ตายจากโลก
ยืนยาว
ได้ตายจากโลก
เป็นธรรมอันบริสุทธิ์
มาอยู่บนโลกใบนี้แค่
เป็นธรรมบริสุทธิ์
แล้ว
เพียง
แล้ว
ขออธิษฐาน
ชั่วคราว
ขออธิษฐาน
บวชใจ
เท่านั้น
หัวใจ
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เกิด มาแล
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
้ว
ขอพระพุทธ
ทั้งที่ใหญ่เสีย
ขอพระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
ชาติเกิด
พระสงฆ์
สะสมบุญ
พระสงฆ์
จงจำไว้ว่า
ความดีไว้เถิด
จำไว้ว่า
ข้าพระพุทธเจ้า
ก่อนสิ้นลม
ได้บวชใจ
ได้หัวใจ
วันนี้อาจ
ตลอดไปแล้ว
ได้หลับไปแล้ว
เป็นวันสุดท้าย
สาธุ
สาธุ
คิดถึงความ
สาธุ
สาธุ
ตายบ่อยครั้งแค่ไหน
สาธุ สาธุ
มาจากความว่างเปล่ากลับคืนสู่ความว่างเปล่า
ความตายนั้นเป็นของแน่ เพียงแต่ไม่มีใครรู้ว่าจะตายเมื่อไร
เราไม่รู้เมื่อไหร่วันไหน
หลับตา
จงมีสติรู้ตัว
ลง พักใจ
ทั่วพร้อม
ในอ้อมกอดสมเด็จพ่อ
และอยู่กับปัจจุบันธรรม
ก่อนจะลืมตา ขอเชื่อมจิต ดวงนี้ต่อเนื่องกับพ่อ ไม่ให้พรากจากกันไปไหน นิพพานังสุขัง
ไม่มีตัวเราไปนิพพาน
เมื่อถึงวันตายเมื่อใด
เพราะนิพพานคือสิ้นตัวเรา
จิตสุดท้า
เจ๊ขอให้มีความสุขนะให้ปล่อยวาง
ย ลูกขอไป นิพพา
ขอให้มีความสุขนะ
น รักที่สุดของใจ
มีความสุขนะซึ่งแจ้มีความสุขนะ
คิดถึงทุกลมหายใจเข้าออกไม่ขอส่งจิตออกนอกหลงทาง
ซึ่งแจ้มีความสุขนะคะ
ไปไหน
ขอให้มีความสุข
เมื่อถึงคราวตายถึงวันตายคราใด ที่หมายเดียวที่จะไป คือนิพพาน ดวงจิตสุดท้าย ลูกขอมุ่งตรงสู่ นิพพาน
ความไม่มีไม่ใช่ความว่าง ความไม่มีไม่มีแม้แต่ความว่าง คือนิพพาน นิพพานคือความไม่มีตัวเราของเรา เพราะรู้ว่าตัวเราไม่มี รู้ว่าความมีเกิดจากความไม่มี เกิดเองดับเองธรรมชาติเป็นเช่นนี้
หลับ ตาลงพักใจ ในอ้อมกอดสมเด็จพ่อ ก่อน จะลืมตา ขอเชื่อมจิต ดวงนี้ต่อเนื่องกับพ่อ ไม่ให้พรากจากกันไปไหน นิพพานังสุขัง เมื่อถึงวันตายเมื่อใด จิตสุดท้าย ลูกขอไปนิพพาน รักที่สุดของใจ คิดถึงทุกลมหายใจเข้าออก ไม่ขอส่งจิตออกนอกหลงทาง ไปไหน เมื่อถึงคราวตาย ถึงวันตายคราใด ที่หมายเดียวที่จะไป คือนิพพาน ดวงจิตสุดท้าย ลูกขอมุ่งตรงสู่ นิพพาน
ไม่มีตัวเราไปนิพพาน เพราะนิพพานคือสิ้นตัวเรา ความมีและความไม่มีธาตุรู้ นิพพานธาตุ จิตเดิมแท้ ที่ไม่เกิดไม่ดับ เรียกว่านิพพานธาตุ สุญญตา อมตะธาตุ อมตะธรรม